เอ้ยมึงไม่ต้องพูดเฮาหล่อไอ้เหี้ยมึงไม่ได้เท่คุยเลยมึงรู้ป่ะไอ้สัตว์
เดี๋ยวมึงก็รู้แค่นั้นแหละไอ้แจ็ค
มึงรู้อยู่แล้วเอาแม่งดิไอ้สัตว์พวกเหี้ยเนี่ยกระทืบแม่งเลยไอ้สัตว์ ใช่จริงอันนี้เห็นด้วย ใครแม่งฝัดไว้ไอ้สัตว์ เวย
ไอ้แจ็คแจ็คน้อง
ไม่พี่
แจ็คน้อง คือ ไอ้แจ็คอะไอ้แจ็คอะไอ้แจ็คเดอะริปเปอร์อะ
ว่าไงครับ
มันแทงไอ้จุกต่อหน้าพี่เลยอะ
เอ้าแทงไหม
ใช่ครับพี่ ผมไม่อะไรกับมันนะแต่มันอะไรกับผมไหม
ว่าไง
เออ มันแทงเลย
แล้วแทง
บอกมันน่ะไอ้เหี้ยถ้ามันเบื่อวออ่ะให้มาวอเอเอ
มันเปิดเลย
โอเคครับ
หัวหมีกำลังน่ารักกับสาวๆเลยโอ้ เซ็งว่ะ อ๋อ มาทำเชี่ยอะไรไอ้สัตว์
มึงต้อง มึงต้องดัดดัดสันดานหน่อยเว้ยแจ็คที่แบบ ไม่โอเคมากเลยไอ้เหี้ย
เนี่ยจะเริ่มกันก็ไปลองไปคุยกับ
เสียงหรือว่าแม่งอะไรแบบ
Continental ดูก่อนว่าเขาจะแบบยังไงอ่ะจะได้งานด้วย
ไหนมึงมายังไอตัวต้นเรื่องมาดิไอ้เหี้ยกูกลับมาก็เอาเลยเหรอมึง คือ
ไอ้เหี้ยจุกไงไปวอเอเอไอ้สัตว์
ครับผมได้พูดไว้
บอสบอสบอสพี่พี่
แล้วแล้วแล้วคนในแก๊งมึงแล้วคนในแก๊งไปแทง
ไอ้จุกมึงคุยกับมันอะมึงลองคุยกับมัน
ได้ได้
เพื่อนกูทำไมวะ
ผมยังไม่รู้นะครับผมยืนเหม่ออยู่
พี่อ้อมสวัสดีครับ
แทงทำไมอ่ะ อันนี้ไม่เข้าใจ
ครับ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวมาไม้นี่อีกปะว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวขอออกแก๊งนะครับเพื่อรับผิดชอบสิ่งที่ตัวเองทำปัญญาอ่อนปะมึงว่าถ้ามึงพูดอย่างเงี้ย เอากูถามมึงเงียบทำไม
ครับพี่ว่าไงครับ มันเสียงเสียงมันแทรกครับพี่ได้ยินไหมครับ
มึงเป็นหัวหน้าเนี่ย กูไม่ได้ทำอะไรมันเลยนะเว้ยเอาจริงๆอ่ะกูพูดตรงๆเลยไอ้บ๊อบ แต่กูไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นเหี้ยอะไรมันกูแบบอยู่ดีๆก็หยิบปากฉลามมาแทงเฉยเลยกูงงจัด ยืนคุยกับจุกอยู่ดีๆด้วยไม่ได้คุยกับแม่งด้วย
เอ้า คือยืนคุยเฉยๆแล้วมันแทงเลยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
กูยืนคุยกับไอ้จุกไม่คือไอ้จุกมันแค่กวนตีนมันเฉยๆ ไม่มีอะไรพอกวนตีนเสร็จก็คุยกันปกติละพอแล้วก็มันก็แยกไปละแล้วอยู่ดีมันก็หยิบปากฉลามวิ่งมาแทงเลย แบบออกจากวงสนทนาไปแล้วอะสักพักแล้วกูคุยกับไอ้จุกเรื่องว่าเออไอ้จุกเป็นไงบ้างที่นู่นมึงโดนอะไรมันกำลังเล่าเลย
ฮะ
กูข้องใจจัดเลยไอ้เหี้ยมันแบบ
อ๋อเล่าเรื่องที่มึงไปกูมาเหรอไอ้จุก
เป็นอะไรอะ
ไม่กูเล่ากูเล่าให้พี่ตีฟังอันนั้นอ่ะ
ไม่ใช่เล่าเล่าที่มึงไปกูมาใช่ปะ
เกี่ยว
หรือว่าอะไรหรือว่าเล่าเรื่องที่มึงเจอไอ้แจ็คเคียอะไรนั่น
รอบไหน ไม่กูเพิ่งเจอมันเพิ่งแทงกูวันนี้กูอะกวนตีนมันว่าไอ้นี่มันอะมันยืนมองหน้ากูอย่างงี้ป่ะมันยืนเนี่ยตรงอย่างเงี้ย
อืม
กูบอกว่ามึงมองหน้ากูทำไม ก็บอกว่ามีอะไรป่ะครับ จะเอาป่ะครับก็บอกว่ากูบอกว่ามาดิเอาป่ะล่ะเออแล้วมันก็เดินหนีกูไปพักนึงอะถามพี่ตีมันก็เดินหนีกูมาปั๊บเดินหนีปั๊บสักพักแม่งมาแทงกูเลย
หรอ เนี่ยไม่เดี๋ยวร้องกูกดอีกวะเนี่ยถ้ากูกระทืบมึงเดี๋ยวมึงร้องกูกดอีกวะเนี่ยร้องปะ ไม่มึงลองกูถามว่ามึงร้องกูกดไหมเฮีย
เดี๋ยวรอเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอคุยดีกว่าครับพี่
เร็วๆดิสัตว์เวลากูน้อยวันเนี้ย
คือถ้ามันใส่ชุดปกติกูจะไม่อะไรมึงเลยนะเว้ยบ๊อบ มันใส่ชุดแก๊งมึงอยู่อะแล้วมันยังทำอย่างเงี้ยแสดงมันไม่คิดถึงพวกมึงเลยเว้ย มันคิดว่ากูแค่มันคิดว่ามันยังคิดว่าตัวมันเองคนเดียวอยู่อะ ที่แบบจะทำอะไรก็ได้อะโดยไม่คำนึงถึงว่าชุดที่มันใส่จะเป็นของใครอะ กูบอกกูตอนที่มันควักออกมากูพูดไปแล้วนะเฮ้ยมึงทำอะไรอะมึงคิดดีๆมึงคิดมึงแน่ใจแล้วเหรอมึงแน่ใจแล้วเหรอมันก็ยังทำอยู่งั้นอะ
หน้าเวทีด้วยหน้าเวทีด้วยไม่บอกมันเลยนะ
ไม่กูไม่เอาเรื่องไอ้เรื่องนั้นไม่ต้องห่วงมันไม่โดนหรอก ไม่เอาเรื่องใบอยู่แล้วไม่แจ้ง
ไม่ใช่หมายถึงว่าอย่าไปทำกับใครไง
คงไม่ทำกับใครหรอกจุกคงทำกับมึงคนเดียวอะ
ไม่มึงเรียกมึงเรียกมันมาดิ
แล้วคงรู้แหละ
มึงเรียกมันมาดิเร็วๆดิ
กำลังมาครับ
มาตอนกูฉุนเนี่ยตอนกูกำลังฉุนโดนกระทืบไปเลยกูกำลังฉุนกึกเลยกูกำลังโดนมันด่าเลยไอ้เหี้ยที่นู่นอ่ะ กูฉุนจัดเลยตอนเนี้ย เฮ้ยมันเดินทางมึงเดินทางจากไหนเมืองบนปะเมืองบนยังไม่นานเท่านี้เลยนะเป็นไรอะ
ไม่ครับเขาเขา เหมือนอุ้มหนีตำรวจอยู่ครับกำลังรีบมาครับ
ไม่คืออุ้มสำคัญกว่าก่อนตอนที่มึงจะโดนกูกระทืบใช่ปะกูได้กระทืบมึงก่อนเลย
ไม่ใช่ครับถ้าเขาหนีไม่หนีตำรวจเขาก็โดนจับเดี๋ยวครับมาไม่ได้
ก็ปล่อยศพดิมึงโง่จังวะ
มันโดนจับอยู่ดีไงครับพี่
มึงเข้าบ้านไปแล้วมึงก็โยนศพเนี่ยมันยากเหรอวะ
เขาเขาห้ามเล่นบ้านครับ
ใคร
ไอ้แก๊งที่ตีกันอยู่ครับ
แล้วกูควรต้องมานั่งรอมึงเหรอเนี่ย
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
ไม่มี
มีใครมีมีใครอยู่กับพี่บ้างอะตอนนั้นมีแค่จุกกับพี่เหรอ
ใช่
อันนี้อันนี้รอใครครับหัวหน้าก็มาแล้วรอใครรอต้นต้นเรื่องใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
มันจะมาไหม
ไม่ไม่แน่ใจครับไม่รู้เขาอยู่หรือเปล่า
มึงโทรหาไอ้ช็อปดิไอ้ชักมันอยู่กับไอ้ช็อปอะ
ตอนนี้ไอเบลไอเบลอยู่กับพี่ชอบครับเขาไม่ได้อยู่กับพี่แจ็คอะ
พอเรื่องมันแดงมันก็เสือกหายแต่พอเรื่องไม่แดงมันก็อยู่ตลอดนะแต่พวกมึงอะ
มีเรื่องอะไรครับแจ้งแจ้งผมทราบได้ไหม
ใครอีกอะ คนใน LK มันมันเคยมีเรื่องกับพวกกูที่ไหนละชักกูถามหน่อยดิ มันจะมีใครวะ
เอาไปทำเหี้ยอะไรไปวะ
เออผมรู้คร่าวๆคือเขาแทงกับจุกมั้ง
แทงที่ไหน
หน้าเวที
นี่ไง
หน้าเวที
เปิดเปิดกาชาอยู่เนี่ย
มันเปิดกระชายอยู่เหรอ
ไม่รู้ว่าผมเห็นชื่อ
อ๋อไอ้เหี้ยแล้วมันอยู่ไหน
ผมไม่มีเบอร์ เขาอะ
ผมก็ไม่รู้ผมยืนเหม่ออยู่เลยรู้อีกทีคือ พี่อาติแบบอารมณ์ขึ้นแล้วอะ
มึงตามมาให้เสร็จก่อนมาเดี๋ยวกูเล่าให้ฟังไว้
มันมีความกระตือรือร้นส้นตีนอะไรบ้างวะไอ้เหี้ยนั่นอ่ะ กูยืนรอแม่งโคตรนานเลยรอพวกมึงก็นานพอแล้วนะไม่รอต้องรอไอ้เหี้ยนั่นอีกเหรอ
กูกูโคตรไม่ชอบเลยคนแบบนี้ไอ้เหี้ยแม่งกูส้นตีนจัดมันจะกูส้นตีนจนแบบไม่มาไอ้เหี้ยมึงดูดิ กูแบบโอ้ คือแม่งทำให้คนอื่นเดือดร้อนของจริงไอ้เหี้ยพวกเนี้ย
คือกูก็ไม่เข้าใจไอ้เชี่ยจุกมันก็ยืนคุยกับอาติแล้วมันไปแทงทำไมอ่ะ
ไอ้ชักมาเหอะมามามาฟังรับเรื่องมามึงกูถือว่ามึงติดต่อมันไม่ได้แล้วกัน
อีกนิดหนึ่งได้ไหมครับกกำลังกำลังมาแล้วครับ
แจ็คมึงฟังไว้นะเว้ย มันพูดกับพี่แบบนี้นะอันนี้มันไม่ได้ยินนะ
อืมอืม
แต่มันพูดกับพี่ว่าพี่ไปแทงมันใช่ปะพี่ไปแทงช่วยจุกใช่ปะ อืมมันบอกว่าแล้วเฮียมายุ่งอะไรครับ ได้เดี๋ยวเจอกัน มันบอกอย่างเงี้ย
ว่า
ทิ้งท้ายกับพี่ไว้
ขอแค่พี่สั่งครับ ผมพร้อมพี่
ไงไอสัตว์กูบอกมึงแล้วมึงอยู่หลังกูไว้น้อง
ขอแค่พี่สั่งผมเดินไปอย่างเท่ๆแค่นั้นแหละ
กูบอกมึงแล้วไอ้เหี้ยกูไม่ต้องทำเหี้ยอะไรมึงเห็นปะ
ครับพี่ ขอแค่พี่สั่งแค่นั้นแหละผมพร้อม
อืม
ผมพร้อมเป็นมือเป็นตีนให้พี่เลยแค่นั้นแหละ
อืม อีกสักหน่อยของมึงนี่อีกกี่นาทีวะชักชักนานปะมันมันมันกำลังมาหรือว่ามันกำลัง กำลังทำอะไรอยู่
กำลังมากำลังมาแล้วครับกำลังมาแล้ว
ชัวร์เปล่า
ชัวร์ครับ โทรติดต่อได้แล้วครับ
ใช่เหรอมันพูดอย่างงี้พี่เหรอเดี๋ยวเจอกันเลยเหรอ
เออกูจะโกหกมึงทำไมอะกูก็งงไอ้เหี้ยมึงมาแทงน้องกูต่อหน้ามึงให้กูช่วยน้องกูมึงให้ช่วยหมาที่ไหนอะ
อันนี้ก็ถั่ว
ถ้ามันใส่ชุดธรรมดากูก็ปล่อยให้มันแทงไก่จุกนะเพราะไอ้จุกก็ใส่ชุดธรรมดา แต่นี่แม่งใส่ LK มาเว้ย
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวพี่
ไม่มึงถามว่าอะไรนะจุกมึงถามว่ามองหน้ามีอะไรเปล่าอ่ะแค่นี้เหรอ
แม่กู กูบอกว่ากูบอกเดี๋ยวมันมัน บอกว่า มึงมองหน้ามึงมีอะไรกับกูเปล่า บอกอย่างเงี้ยบอกว่าอะไรครับแล้วจะเอาไหมล่ะครับ จะเอาปะล่ะกูเลยบอกว่าแล้วเอาปะล่ะเอาเลยปะล่ะแล้วกูก็ควักแฉลงออกมาไง ปึ๊บแล้วมันก็แล้วแล้วมันก็เงียบใส่กูไปพักหนึ่งแล้วกูว่าเก็บอาวุธ กูก็นั่งแล้วกูก็คุยกับเรื่องอาติเรื่องเมืองที่เมืองเมืองที่เราไปมา แล้วก็หายไปแล้วก็แล้วก็กลับมาแทงกู
แอนิเมชันใช่ไหมแบบกลับอะ
ไม่อนิเมะไม่อนิเมะไม่อนิเมะ
อ๋อมึงหลบเหรอ
เออกูวิ่งทัน
หลบได้ เอ๊ะดูดูสภาพมันนี่ ดูสภาพมัน ยังไงเนี่ยชักมึงยังไงเนี่ย
มันมันมาแล้วครับแต่มัน
มันมาแล้วเนี่ย
มันตายอยู่ครับ
ครับ ขอยืมห้องน้ำแป๊บนึงได้ไหมครับ พอดีว่าไอตัว
มึงไม่ให้เขานี่อ่ะไม่ให้เขาฉีดยา ใส่น้ำเกลือให้มันได้ปะ
ไอ้ใครมีสเปรย์อาบน้ำ
มึงไปเอาสเปรย์ในบ้านมาให้มันดิ
เดี๋ยวมาให้ค่ะแป๊บ
อ่ามีมีพี่มีมี
มึงเอาไปให้มันดิไอ้ วูบอ่ะ
ครับ
ไม่ได้บอกคำเลยแกบอกชุบเลย
เลขเลข เลขอะไร
หมอไปเก็บข้างหลังนะ
แจ็คเลขอะไรแจ็ค
ไม่ใช่กูนะมึงให้มันดิ
เอ่อ
เลขเลข
เท่าไหร่ครับ
แจ็คเลขอะไร
แปดสองศูนย์ครับ ครับผมครับ
โดนอะไรพี่โอบัฟ
ชักมานี่ด้วยชักมานี่ด้วยยืนข้างๆ
มีมีอาหาร
กูจะกูจะบอกความจริงเลยนะ
ขอหน่อยขอหน่อย
หวย
เปล่าเลยอ่ะ
ได้แล้วโอเค
อ่ะกูจะเล่าให้คือกูไปหาช็อปที่หน้าเวที ทีนี้ก็ไปคุยกันปกติ และไอ้จุกมันมาพี่ก็คุยกับไอ้จุกอยู่ดีแล้วไอ้จุกมันไปหาเรื่องไอ้แจ็ค มันบอกว่ามันก็พูดกวนส้นตีนน่ะแค่บอกว่ามองหน้ามึงมองหน้าทำไมมึงหาเรื่องเหรอมองหน้ามันทำไมหาเรื่องเหรอ มันก็มีปากเสียงกันแล้วทีนี้ไอ้จุกก็หยิบแฉลงขึ้นมาบอกว่ากูมีเหล็กอยู่เนี่ยอยากกระแทกอยากกระแทกหน้าคนว่ะ อยากกระแทกหน้าคน แต่พี่จำไม่ได้นะว่าไอ้แจ็คพูดว่าอะไรบ้าง แต่ไอ้แจ็คเสียงมันก็แบบเล้าอ่ะกูก็สงสัยมันว่าไอ้แจ็คกูถามว่าไอ้แจ็คมึงเป็นไรวะเสียงทำไมกูได้ยินเสียงมึงแล้วรู้สึกว่า มึงเหมือนจะหาเรื่องใครตลอดเวลามึงเหมือนแบบ กวนส้นตีนตลอดเวลามึงเป็นอะไรหรือเปล่าวะ มันบอกว่าก็ ผมเสียงเป็นอย่างเงี้ยเฉพาะแบบตอนนี้ผมไม่ชอบคนมาหาเรื่องก่อนอ่ะมันบอกอย่างงี้มันบอกมันมันไม่ชอบคนมาหาเรื่องก่อน ผมไม่ได้ทำอะไรผิดผมก็เลยต้องพูดแบบนี้อ่ะ อืมกูบอกอ๋อโอเคเข้าใจ อ่าแล้วนี้มันก็เงียบทั้งสองฝ่ายมันก็เดินไปมันก็หายไปเลยกูก็คุยกับไอ้จุกเรื่องเรื่องสเปรย์เฮรัสอ่ะคุยสักพักเนี่ยประมาณ ห้าทีได้อ่ะแล้วอยู่ดีมันก็วิ่งถือปากฉลามมาแทงเลย แต่ไม่ได้อนิเมะนะเพราะไอ้จุกหลบทันที่ไอ้จุกหลบทัน แล้วมันแทงน้องกูต่อหน้ากูอ่ะ แล้วกูก็ถามมันว่าเอ้ยมึงคิดดีแล้วนะ วิ่งตามมันไปนะมึงคิดดีแล้วนะมึงคิดดีแล้วนะ มันก็ยังแทงอยู่โอเคกูก็ต้องช่วยน้องกูเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วถ้ากูไม่ช่วยน้องกูไปช่วยหมาที่ไหนถูกต้องไหม กูช่วยน้องกูเสร็จ อ่ะมันมันสลบ กูไม่อะไรกูก็แค่รอคุยกับมันว่าเอ้ยทำไมมึงต้องแทงวะกูไม่เข้าใจ
ก็น่าจะรู้นี่ครับว่าอะไรถูกอะไรผิดนะครับ
มึงก็คุย เอ้ย
ก็รู้บอกเองไม่ใช่เหรอครับว่าเขามาหาเรื่องผมอะ
มึงฟังให้จบก่อนได้ไหม
ก็ถ้าเกิดว่าผมโดนหาเรื่องคุณก็ปกป้องคนที่เขามาห้าว
มึงฟังก่อนให้จบก่อนได้ไหม
ฟังก่อนดี
ใส่เหรอ
มึงฟังเป็นบ้าไอสัตว์ มึงจะเถียงขึ้นมาทำเหี้ยอะไรกูตลกกับมึงปะ
เออมึงจะมึงจะเสียงแข็งมาน้ำเหี้ยอะไรมึงเสียงแข็งน้ำเหี้ยอะไรฮะ
มึงฟังให้มันจบก่อนดิไอ้เหี้ย
อ่ะแล้ว อ่ะแล้วพอกูก็รอยืนรอมาไกจุก ว่าดูดิมันจะพูดว่ายังไงบ้าง พอมันตื่นฟื้นขึ้นมา มันเดินมาหา หาว่ากันเลยนะเว้ยมันบอกว่า แล้วเฮียเกี่ยวอะไรครับ เฮียมาแทงผมทำไม กูบอกอ้าวไอ้เฮียมึงแทงน้องกูทำไมกูจะช่วยไม่ได้อ่ะมันบอกได้เดี๋ยวเจอกัน แล้วมันก็เดินอย่างนั้นอ่ะ มึงอย่าลืมนะชุดที่มันใส่อ่ะคือชุด LK นะ ถ้ามันชุดปกติชุดนอกอ่ะ
แล้วถอดได้ป่ะครับมี story อยู่อะ มี story อยู่ใครมาหาเรื่องผมอย่างเงี้ยผมทำอะไรไม่ได้เหรอ
เอามึงพิจารณาแล้วกันชักให้ กูว่ากูว่าพูดเท่าที่แบบไม่มี
วันหลังมี story กูถอดใช่ป่ะชักกูจะได้ไม่โดนใบด้วยใช่ป่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแป๊บนึง แล้วมึงการที่
เอาดิเปิดกูดิ
แล้วการที่มึงพูดเหี้ยๆอย่างนั้นออกมาคืออะไรวะมึงอยากแก๊ง
เฮ้ย
ว่าไงให้ผมถอดสูตรเหรอ
มึงอยากเดือดร้อนเหรอแก๊งมึงอยากเดือดร้อนปะ
เอาแล้วถ้าหาเรื่องคือยังไงยอมเหรอ
มันหาเรื่องอะไรมึง
ฮะ ดูเอาเองแล้วกันนะครับรู้เอาเองแล้วกัน ไม่ต้องพูดเยอะละ
กูก็บอกว่าบริบทที่มันคุยมันกวนส้นตีนมึงเฉยๆนะเว้ย
เปิดก็มา แต่ถ้าแก๊งผมยอมแพ้เนี่ยคุณก็เจอผมแค่นั้นแหละครับ
เอ้ยมึงไม่ต้องพูดเฮาหล่อไอ้เหี้ยมึงไม่ได้เท่คุยอะไรมึงรู้ปะไอ้สัตว์
เดี๋ยวมึงก็รู้แค่นั้นแหละไอ้แจ็ค
มึงรู้อยู่แล้วเอาแม่งดิไอ้สัตว์พวกเหี้ยเนี่ยกระทืบแม่งเลยไอ้สัตว์ ห้าวมึงห้าวนักเหรอห้าวแล้วหนีทำเหี้ยอะไร
มันเอาให้หายด้วยไอ้เหี้ยเหี้ยเบลทุ่มตู้นะไอ้สัตว์
มึงห้าวแล้วหนีทำคุยอะไรวะ ฮะไอ้สัตว์มึงหนีทำเหี้ยอะไรมึงอยู่ไหนวะ มึงมานี่ดิเหี้ยเสี่ยว เอ้ากูโดนอะไรอะโดนลามอีกโอ้
เหี้ยขยะไอ้เหี้ยกระจอกชิบหายแล้วพวกมึงไอ้เหี้ย
โอ้ยเฮีย วะ
ชุบพี่แจ็คพี่ผมชุบพี่แจ็คอยู่นะ
กระจอกไอ้เหี้ย
ชุบใครมั่งชุบใครมั่ง
มึงห่อมันไปเลย
ยาอ่อนไอ้เหี้ย เสียงแข็งทำเหี้ยอะไรพวกพวกเขาพูดก็ฟังเดี๋ยวไอ้สัตว์เถียงอยู่นั่นแหละทุเรศ
เอาศพมันมา
พี่ขอปนก่อน
เอาศพมาให้พี่
ปนแป๊บนึงพี่
เออ
ตัว มึงเออมึงแทงมาดิ
อ่ะตัวบั๊กปะ
ไม่ ไม่บักไม่บักมันตาย
ไม่มีโทรศัพท์ในตัวปะ
พี่โชคไม่มีกล่องพี่โชคมีกล่อง
มีมีมี
แล้ว
ไอโชคมาเอาโทรศัพท์ไปดิ
บอกให้ห่อเลยจะรอเหี้ยอะไร
ที่ไม่มีห่อ เป็นตับเลยครับ
มึงไม่มีห่ออะไรไง
ห่อในบ้านมีไปเอาห่อไปดิ ไอ้เหี้ยตอนแรกกูก็ไม่อะไรหรอกนะไอ้สัตว์
ขึ้นมาเอาเดี๋ยวห่อกูมีอยู่บนห้องเอ้ยตู้
สองหนึ่งมีปะ